มันลงอยู่ข้างในนะ ลง E ไปหมดละ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เกียร์ท้ายลงเลยตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
แอบแบบแรงๆ
เออเกียร์บอล
แอบแบบแรง
มันลงมาแล้วอยู่ทางซ้าย
อ่า
ๆเกียร์มอนดิ
โอดีด้วย
เกมอนเกมอน
เดี๋ยวมาหน่อยพี่
มันเดินยาวพี่ซ้ายบน
ไปไหนวะ
อ้อมเอาหัวครับ
ข้างหน้าระวังนะ
ไม่ทันนะเว้ย
มองมองมันมองมันมอง
ไอ้เหี้ยนี่ได้
ผมยังไม่เห็นตัวแคบ
ยังยังยังไอ้เหี้ยหมัดนี่ได้นะ
วิ่งสเต็ป
เอ้ยมันระวัง เจ เอส นะระวังด้วยระวังด้วยเผื่อ เจ
เห็นตัวแล้วก็สามสองหนึ่ง
หัวแข็งหัวแข็งเตรียมรับเตรียมรับเตรียมรับ
เตรียมรับเตรียมรับเตรียมรับพิบน็อตมาพิบน็อตมาพิบน็อตมา
พี่ใครบุยได้เข้ามาบุยหน่อยพี่
ขึ้นขึ้นมาน็อตขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยงอมันเลยเนี่ยงอมันตรงกลางเฮ้ยลงระวังแคบระวังแคบ
ระวังระวัง
ใครบุยได้ช่วยกันบุยหน่อยพี่
ขึ้นน็อตมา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 เลยพี่พิบมาเลยพิบมาเลย
มีแล้วมีแล้ว
ยังยังยัง
มีแล้วมีแล้ว
มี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 
ไอ้เหี้ยนี่ได้
ส
สามสองหนึ่ง
เจเจ
เจเหี้ยขึ้นน็อตไปขึ้นน็อตไประ
วังระวังระวังระวัง
อีกน็อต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 อีกเราจะโดนแคปขึ้นเลยโดนแคปขึ้นน็อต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 
นั่นเอาแล้วมันแคปแล้ว
ผมสิบวิสิบวิขึ้นน็อตไปขึ้นน็อตไปเฮ้ยพี่ช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อนน็อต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 
มีมีมี
ห้าวิมีห้าวิมี
พี่ก้อนหง
ตัวหลังตัวหลังสาม
สี่ วิสี่วิสี่วิ
สอง
แป๊บนึงขึ้นยังครับ
สาม สองหนึ่งพี่ก่อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กลางจูกลางจู
โอ้โหไม่ได้พี่
พี่เจมันได้ปะเจมันได้ปะ
เออมา
ได้ได้ได้
ระวังระวังระวังมันจะมี
มันจะแขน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 แล้ว
มีมีมีตี้อยู่เวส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 
ยิ้มมาก่อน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 
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นไปขึ้นน็อตขึ้นน็อตตรงๆขึ้นน็อตตรงขึ้นขึ้นขึ้นน็อตตรงๆเว้ยมียังมียังผมยังห้าวิ
มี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 
มี มี
แป๊บแป๊บแป๊บ
มาโดนตีหลัง
บอกว่าไอ้ไอ้เหี้ยเคียวนี่ได้
มันโดนเข้าหลัง
เดินเข้าหลังเดินเข้าหลัง
อีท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 
เราจะโดนเข้าหลัง
น็อตอีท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 อีกน็อตอีทอีกขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนเราโดนสองตีเว้ยขึ้นขึ้นน็อตขึ้นน็อตขึ้นน็อต
จู
มึงลุมกูไอ้เหี้ยขึ้นน็อตอีกขึ้นมา
ลุมมาลุมมาลุมมาลุมขึ้นน็อตไปเลย
พี่มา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 ยืนเรียงหน่อยยืนเรียงหน่อย เฮ้ยโอ้เรา
เข้ากันเข้ากัน
เอ้ยไอ้เติ้ลไปตัน
ผมไม่มีรองเท้าต้องเดินตรง
ไอ้เหี้ยนี่ได้สามสองหนึ่ง ไม่ตายเหี้ย
เฮฟวี่เบสเนี่ยเฮฟวี่เบส
ราคามันเลยปะ
ตายมั้ง
ราคามันได้ปะมันจะตายเนี่ย
เอวิเมนให้เราก็ได้เอวิเมนให้เราก็ได้
ชะลอหน่อยชะลอหน่อยชะลอหน่อย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ชะลอหน่อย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 พี่ชะลอหน่อย
เราอยู่ตรงกลาง
แยกกันแล้วนะแยกกันแล้วนะ
กลับมากลับมากลับมากลับอีมากลับอีมาตีตีมอนนี้ตีมอนนี้ ตีเสร็จตีเสร็จตีเสร็จ
บูลลี่มาแล้วนะบูลลี่มาอีก
พร้อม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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
มันมันอีแล้วไอ้บอลมี
เฮ้ยไอ้นี่ได้พร้อมสามสองหนึ่งโอ้ยเฮียสวย
เดี๋ยวผมกันบนให้
อีอีอีมาอีมาอีมาไม่ไม่ไถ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 อีมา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 ไม่ไถไม่ไถไม่ไถโดนลุมเว้ย
เอาตี
น้องอีมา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 หน้าหน้าชนที่หน้าชนที่นี่น้องอีมาน้องอีมาเดินตามผมยังไม่มีผมยังไม่มีเดินมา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 ไอ้เหี้ยนี่สามสองหนึ่ง
เอาใครดึงอ่ะ
อย่าดึงดิพี่
เฮ้ยมันอยู่เสาเราอยู่เสาเราอยู่เสาเรา
เออโฮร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 อเดินมาเดินมาเดินมาอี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 มา
เอ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
ตามดิตามดิ
ขึ้นมา
โอ้ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมา
เออกล่องยังไม่เปิดนะ
ใช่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 มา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  มากล่องมากล่องมากล่องตายคนเดียวเนาะ
ข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่างลง
เอ้ยกลับมากลับมากลับมาขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลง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 มา
บอมีคัดนะบอมี
มาก่อนมาก่อนมาก่อนเอ้ยใครโดนแถบอ่ะ
บูลลี่
พร้อมพร้อม
ปาร์ค
พร้อมสวนไอ้เฮียนี่สามสองหนึ่งโอ้โหเหี้ยพลาด
เจก่อน
ขึ้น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 
ต้อง ค่าจีก่อนนะเพราะว่าเราไม่ไม่มีรองเท้าเฮียกันจีอ่ะ
ไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไรขึ้นน้องก่อนขึ้นน้องก่อน
น็อตเจอนะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
น็อตเจอ
ขึ้นขึ้น
นะ
เก็บเสามาเลยว่างั้นนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร not not wait not wait not wait มา not wait มา not wait
สายบนสายบน
not wait มาดิ
สายบน
ตามผมมาดิ not wait ดิ
น็อตเวสน็อตเวส
not wait not wait
มีแล้วมีแล้ว
โอ้โหหน่อยโหหน่อยพร้อมไอ้เฮียนี่กองใหญ่สามสองหนึ่งลงมาเลยลงมาเลย
ระวังนะ
ตายแล้วจะตายแล้วปาดปิดหน่อยดิ
โดนตัวเจเตรียมเตรียมรับเตรียมรับเตรียมรับ
ตอนให้ตี
เฮ้ยฆ่าอย่างนี้ได้ปะไอ้เฮียเนี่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 ยมันจะตายเนี่ย
เฮฟวีเมตรเฮฟวีเมตร
ลงลงลงหน่อยดิอีอะ
ระวัง
ระวัง
ห้าวิ
เรียงเรียงเรียง
ห้าวิห้าวิ
มีแล้ว
ห้าวิ
พร้อมรอรอขึ้นหน้ามาก่อนหน้ามาก่อนพี่
แคบแคบ
พร้อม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 
เฮ้ยมันแคบมันแคบมันแคบ
มันแคบแคบแล้ว
แล้ว
ไอ้เฮียนี่สามเอ้ยยังยังหัวแข็งหัวแข็งหัวแข็งสามสองหนึ่งลงมา
สวย
สวยครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เลื่อนโลครับเลื่อนโล
รอไอ้บุยบุยบุยได้ปะบุยได้ปะ
ครับเขาวิ่งเขาวิ่ง
ตามมันตามมันเฮ้ย
ระวังระวังระวังปาดได้แล้ว
เห็นพระนี่ป่ะพระเคาะมาหน่อยดิเคาะมาหน่อยดิพระมักกะลงเนี่ยมงกุฎเนี่ยไอ้เหี้ยเออเออเคาะอีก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 
ห้าวิห้าวิห้าวิพร้อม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 
ยัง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 เออเออเคาะอีกเคาะอีก
กันให้ในดง
เวทเวทสามสอง
ขามันหมดขามันหมดแล้วเฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เออเออ
ระวังมันจะแคบนะระวังมันจะแคบ
ชนะแล้วละหนีแล้ว
ขามานามันหมดแล้ว
กูให้ไล่คัดพี่ไล่คัด
เสาสองตัว
ตามไม่เงี้ย
ผมไล่ตัวนี้
จับได้ปะ
เอ้ยสวย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นลิ้นอีกไอ้สัตว์
มีตรงผมตัวหนึ่งนะ